สวัสดีค่ะพบกับสาวแป๋มคนโก้จ้ามื้อนี้พามากินผัดไทยนะคะผัดไทย อันนี้อส่วนใช่ไหม
ผัดไทย
อันนี้ ใช่แล้วผัดไทย
อส่วน
อันนี้อส่วนนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งข้าวผัดนะคะอันนี้ไม่ได้มากินคนเดียวนะจ๊ะอันนี้มาสาม มากับหลานสาวด้วยนะคะ
แล้วก็หลานสาวคนที่ถ่ายอยู่ตรงนี้
นี่ค่ะ
แล้วก็น้ำลำไย
ใช่ใช่ใช่วันนี้ เรามากินอาหารที่เร่งนะคะแต่ว่าบอกได้เลยว่าร้านนี้ เคยมาทานแล้วอร่อยนะคะผัดไทยเขาอร่อยแล้วก็มีของหวานที่อร่อยด้วยแต่ว่าวันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะทานหรือเปล่าเพราะว่าท้องอืดท้องอืดนี่คือเมนูอาหารนะคะ นี่คือเมนูอาหารนะคะนี่ดูนะคะ นี่เลยตามนี้เลยนะคะถ้าใครผ่านมาอุดรนะคะก็มาทานได้นะคะร้านนี้อยู่ตรงหน้า เซ็นทรัลนะคะหน้าเซ็นทรัลตรงสี่แยกไฟแดงนะคะตรงมุมสี่แยกไฟแดงเลยนะคะ ก็ นะคะ รออีกหนึ่งเมนูนะคะรออีกหนึ่งเมนูมาดูกัน โอ้พี่น้องจ้าพี่น้องจ้าเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่อย่างนี้เห็นไหม หัวปลีนะจ๊ะหัวปลี
อืม
แล้วก็ผักแป้นผักแป้น โอ้ยอันนี้อยู่ที่นู่นก็
ผักแป้นกับกุ้ยช่ายเหมือนกันไหม
กุ้ยช่ายอันนี้คือกุ้ยช่ายคล้ายๆกัน
ใช่ไหม มาแล้วค่ะข้าวผัด
ขอบคุณค่ะ อันนี้ข้าวผัดแหนมหรือเปล่า
ข้าวผัดหม
ข้าวผัดหูมูอุ้ยตายผัดไทยแหูนม
ข้าวผัดหม ผัดไทยแหนม
โอ้ยข่อยวิน เอ้า ข้าวผัดหมูกับผัด นะคะสลับที่นะคะก็กินด้วยกันได้นะคะ
ช้อน
โอเคโอเคนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะ
ขยับไปหน่อย
นะคะ
เอาช้อนเอาส้อมมาส้อมเหมียว
นี่ ข้าวผัดหมูกับผัดไทยแหนมนะคะชิมชิมชิมเดี๋ยวชิมให้ดู จะทำไปค่ะ โอ้ยนะคะ ท้องอืดท้องอืดเราก็ต้องกินเขาปรุงไหมเนี่ยเขาต้องใส่อันนั้นไหม
คนดูคนดูสิว่ามันได้ยัง
ผัดพริกอ่ะ เอออร่อย น่าอร่อยไม่ใช่อร่อย เดี๋ยวชิมก่อนนะคะชิมก่อนนะ ชิม อืม อร่อย
ชิมอันนี้ด้วยสิอส่วน
เส้นเหนียวนุ่มอ่ะเดี๋ยวนะ
อืม
อืม ไม่ดู อร่อย
ต่อไปอส่วน
อ๋อ อันนี้คืออส่วนนะ
อส่วนหอยนางรมนะคะ
ใช่ โอเคนะคะ
อร่อยไหม
อืมใช้ได้ค่ะอร่อย อืม
ข้าวผัดต่อไป
เรามีสามเมนูนะคะเรามีสามเมนูอันนี้คือข้าวผัดเนาะ เนี่ยค่ะ นี่คือข้าวผัดหมูนะคะ อืมข้าวผัดอร่อยอ่ะ อืมอร่อยค่ะ ผัดไทยก็อร่อย ชิม อร่อยค่ะอร่อยบอกได้เลย
ขอตัวไปกินก่อนนะคะ
ใช่ไหมเราขอตัวนะคะ ก็ถ่ายคลิปสั้นๆเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตไปทานก่อนนะคะเราเจอกันนะคะในคลิปหน้านะบ๊ายบาย